ดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน เรามาดูตามสูตรบนกันสุด ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้า คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย บนจับคู่ ถ้าเราเอาลงแบบ แบบอะไรนะ แบบเป็นสูตรคลิปเป็นตัวเลขตัวเลข แล้วค่อยมาสรุปทีเดียวกันเลยนี่ก็ ก็ดีเลยเนาะ บนจับคู่ ประจำวันที่ สิบหก ทับหกแปด เราจะย้อนดูที่แปดเจ็ด แปดเจ็ดหกเก้าเจ็ดแปด ล่างไปที่เจ็ดเจ็ด ใช้ร้อยที่หนึ่งด้วย <laughs> แปด สี่ สาม ข้อหนึ่งนะคะ ลงมานี้ แสนหนึ่งครั้ง บวกร้อยที่หนึ่งบวกเก้าคงที่ เอาตัวนี้มามากลับมาใส่อีก เก้า ก็คือ แปดบวกแปดบวกเก้า ใช้หลักร้อยเลยเก้าบวกหนึ่งบวกหนึ่ง ก็คือแปดบวกแปดเป็นสิบหก หกบวกเก้าเป็นสิบห้า เออ ห้าหกเป็นตัวกลับเก้าแล้ว ศูนย์หนึ่ง จับคู่ก็คือห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่งเป็นบนล่างไปเลย เป็นตัวกลับด้วย หลักร้อยก็คือเจ็ดสองสิบสี่บวกเจ็ดบวกเก้า เอาสูตรนี้แหละสามตัวอีกสูตรหนึ่งมีสองตัวไม่เอา เจ็ดได้หนึ่งเก้าแล้วสิบ ได้ศูนย์ สองสามสี่ห้าหก มันก็คือ หกหกเก้าศูนย์หกเก้า สองหกเก้ามาตัวโต๊ด เป็นตัวกลับ ได้หกหนึ่งล่างเป็นตัวตรงเสย ได้โต๊ดหนึ่ง เลขที่ออกก็คือห้าศูนย์ศูนย์ห้า ศูนย์ห้าเก้าหกเก้าหกล่างมาที่หกหนึ่ง ครั้งที่หนึ่งคือเก้าห้าห้า คอหนึ่ง แสน บวกเก้าบวกเก้าคงที่ ร้อย บวกหนึ่งบวกหนึ่ง ก็คือ ศูนย์ บวกเก้าบวกเก้า เก้าบวกหนึ่งบวกหนึ่ง เท่ากับแปด เก้า เอาหน่วยบวกหนึ่งไม่ใช่เหรอ <laughs> ร้อยบวกหนึ่ง ร้อยก็เหมือนกันเพราะว่าร้อยกับหน่วยตัวเดียวกันเนาะ เออเอา หกจะร้อยไม่ใช่เก้าหก หกบวกหนึ่งบวกหนึ่งหก เจ็ดแปดเนาะหกบวกหนึ่ง เจ็ดแปดเก้า จับคู่ก็คือแปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า เออสูตรนี้มันมาบนล่างเลยเจ็ดแปดก็มา แปดเก้าก็มา หลักร้อยเราใช้เหมือนเดิมห้า ศูนย์ บวกเก้าบวกเก้า ได้แปด แปดบวกสอง แปดเก้าศูนย์ ศูนย์บวกสี่ได้หก ได้ สี่ หลักร้อยก็คือแปด เก้าแปด ศูนย์เก้าแปด สี่เก้าแปด เอาสามตัวเลย แต่ชนกันที่แปดนะคะ ชนกันที่แปด แต่แต่จับใส่ให้หมดให้มันดูดี <laughs> วันนี้ก็หกตัวเดียวเลยหลักร้อย แต่ก็กันไว้ก็ดีเนาะ หกหลักร้อย ต่อมาเลขที่ออก สามสี่แปด สามสี่ห้าแปดเก้าแปด แสน แปดเจ็ด สี่สี่เก้า โคหนึ่ง แสน บวกเก้าคงที่ เออมานี่ แปด ก็คือสาม บวกสี่บวกเก้า แปดบวกหนึ่งบวกหนึ่ง สามสี่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกเก้าได้หก หก เจ็ด แต่ก็ชอบหนึ่งอยู่ในหลักสิบ แปด แปดบวกหนึ่ง เก้าศูนย์ ก็คือหก แปด หกเก้า หกศูนย์ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ กันหนึ่งไว้เนาะชอบหนึ่งอยู่ดิ หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ ชอบเลขหนึ่งอยู่ด้วย กันไว้เนาะ หลักร้อยก็คือสี่สองครั้ง สิบหนึ่งครั้งบวกเก้าคงที่ ก็คือสี่สองเป็นแปด บวกเก้า บวกเก้า แปด ได้หก หก หกบวกสองเป็นแปด บวกสี่ แปด แล้วเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ได้สอง แต่เน้นไปที่เลขหก หกเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หก หกหกแปด หกเจ็ดแปด สองหางเลยเนาะ หกเจ็ดเก้าเออ สามหาง ห้าบวกห้าได้ศูนย์ เต็มห้า เต็มห้ามีไหมนี่ เจ็ดได้สาม เก้าแล้วสิบสิบเอ็ดสิบสอง ไม่ได้แต้มตัวนี้ สามแปดและเก้าสิบสิบเอ็ดตัวนี้ได้แต้มอยู่ สองแปดและเก้าสิบ เออได้แต้มอยู่ด้วยนี่ แต้มตัวนี้ไม่ได้ ศูนย์หก หก เก้าเป็นห้า หก ได้หนึ่ง เออหกเก้าหกเนาะ หกเก้าหก ได้สองเก้าแล้วสี่สิบเอ็ดแต้มหนึ่งนี่คือแต้มแต้มแต้มสามตัวนะคะ แต้มสามตัวนี่แต้ม แต้มสามตัวได้แต้มอยู่ดิ เออมาได้เอาแต้มสองตัวมาตัด หกหกแปดนี่ก็ได้แต้ม สองแปดและเก้าสิบแต้มศูนย์ เก้าและสิบสิบเอ็ดแต้มหนึ่ง สาม แปดและเก้าสิบสิบเอ็ดนี่ก็แต้มหนึ่ง <laughs> อันนี้แต้มอยู่นี่ละ หกแปด หกแปดหกเก้าเจ็ด หกเจ็ดเป็นสามเก้าแล้วสิบสิบเอ็ดสิบสองไม่ได้เต็ม ชอบก็จัดไปขัดก็ผ่านเข้าแต้มเนี่ยแต้มสามตัวได้ แต้มสามตัวมีห้าศูนย์หนึ่ง ใครชอบก็เอาไปใช้ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะ ตัวนี้ไม่ได้แต้มจ้อยชอบอยู่แต่ไม่ได้แต้มเจ็ด หลักร้อยคือที่หกเลย ชนกันมากคือที่หกใช้แต่หกตัวเดียว แต่สุดหลักร้อยมันมีอยู่ สองหกแปดเนาะ แคปไว้ลุ้นแคปแล้วเนาะ แคปไปแคปไว้ลุ้น ดูคำเตือน แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า